พวกเรานักเรียนนายสิบ ได้เร่งรีบศึกษาวิชาทหาร ให้เก่งกาจปานเหล็กเพชรเลือดชายชาญ ถ้าศึกรานเรารบได้ทันที ชาติเกียรติวินัยหาญกล้า ทวนทวนหน้าจริงใจยิ่งในศักดิ์ศรี ดังเมาล้อมชีวิตเป็นชาติพลี สามัคคีดังพี่น้องกัน แยกเหล่า ราบม้าปืนการสัตว์ สารวัตร คนส่งแพทย์ช่างสื่อสารสรรพวุธ
สำหรับการตรวจสอบประจำวันก่อนการใช้งานของรยบ สองเศษหนึ่งส่วนสอง ตัน อีซูซุ เอฟ ที เอส โดยทั่วไปแล้วจะเริ่มทำการตรวจสอบจากด้านหน้าของตัวรถไล่จากด้านบนลงสู่ด้านล่าง ลำดับแรกให้ทำการตรวจสอบที่กระจกบังลมหน้า ใช้สายตาสังเกตดูต้องไม่มีการแตกร้าวของตัวกระจก ให้ทำการสำรวจซีลยางครอบกระจกต้องปิดสนิทไม่มีการชำรุดเสียหาย ทำการสำรวจที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างต้องสามารถใช้การได้ ลำดับต่อมาให้สำรวจที่ใบปัดน้ำฝนให้ใช้มือสัมผัสจะต้องไม่แข็งกระด้าง ถ้าตัวยางแข็งกระด้างให้ทำการเบิกเปลี่ยน ลำดับต่อมาให้ทำการตรวจสอบที่โคมไฟหน้า โคมไฟหน้าต้องไม่แตกร้าว หลอดไฟต้องไม่แตก ให้สำรวจทั้งสองข้าง จากนั้นให้ทำการสำรวจที่ขอพ่วงหน้า ขอพ่วงหน้าจะต้องใช้การได้ จากนั้นให้ทำการก้มดูด้านล่างของตัวรถ ตรวจสอบรอยน้ำมัน จะต้องไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึม อยู่ตามพื้น เริ่มสำรวจที่บริเวณโช้คหน้า จะต้องไม่มีรอยรั่วซึม ของน้ำมัน สายน้ำมันเบรกบริเวณข้อต่อจะต้องไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันเบรก สำรวจที่แหนบหน้าต้องสามารถใช้การได้ ไม่ชำรุดเสียหาย ดอกยาง ดอกยางต้องสูงกว่าหน้ายาง อย่างน้อย หนึ่งจุดหก มิล แก้มยาง ให้ทำการสำรวจดู จะต้องไม่มีการฉีกขาด ลำดับต่อมา คือน็อตล้อ น็อตล้อ ต้องอยู่ครบทุกตัว มีการขันแน่น สำหรับลมยางในการใช้งาน ตามปกติจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงเก้าสิบ ปอนด์ ถ้ามีน้ำหนักบรรทุก จะอยู่ที่ไม่เกิน เก้าสิบ ปอนด์ ถ้าวิ่งในภูมิประเทศที่เป็นทราย จะอยู่ที่ สามสิบสาม ปอนด์ ลำดับถัดมาให้ทำการตรวจสอบที่กระปุกน้ำมัน power ให้ตรวจสอบระดับของน้ำมัน power ต้องสูงกว่าเกณฑ์ระดับต่ำสุด แต่ต้องไม่เกินขีดระดับสูงสุด ถ้าอยู่ระหว่างสองขีดนี้ สามารถใช้การได้ แต่โดยทั่วไปแล้วจะทำการเติมให้อยู่ในระดับสูงสุด เช่นเดียวกับระดับในหม้อน้ำจะต้องอยู่ในระดับ สูงกว่าระดับต่ำสุด แต่ต้องไม่เกินระดับขีดสูงสุด ลำดับต่อมาให้ทำการตรวจสอบกล่องฟิวส์ จะต้องไม่มีการแตกร้าว จะต้องปิดสนิท ให้ทำการตรวจสอบที่ยางอะไหล่ ยางอะไหล่ ต้องเติมลม พร้อมใช้งาน ลำดับถัดไป ให้ตรวจสอบที่ กองน้ำมันเชื้อเพลิง ให้สำรวจตามขั้ว จะต้องไม่มีการรั่วซึม และให้สังเกตดูว่ามีน้ำอยู่ในกองหรือไม่โดยปกติแล้วถ้ามีน้ำอยู่ในกอง เซ็นเซอร์จะทำการจับและแสดงผลไปยังแผงหน้าปัดบนห้องพลขับ เมื่อไฟแสดงโชว์พลขับจะต้องทำการถ่ายน้ำทิ้ง โดยทำการหมุนไปทางด้านขวา ทวนเข็มนาฬิกา ลำดับถัดไปให้ทำการตรวจสอบที่ถังน้ำมัน ตรวจสอบว่ามีการผุกร่อน รั่วซึมหรือไม่ ถัดมาให้ทำการตรวจสอบที่แบตเตอรี่ ให้ตรวจสอบระดับน้ำกรดของแบตเตอรี่จะต้องอยู่ในระดับต่ำสุดกับขีดระดับสูงสุดจากนั้นให้ทำการตรวจสอบที่ขั้วของแบตขั้วของแบตจะต้องไม่สกปรกถ้าตรวจสอบพบว่าขั้วของแบตสกปรกให้ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นแล้วทำความสะอาดจากนั้นให้ทำการเคลือบด้วยจาระบี ลำดับถัดมา ให้ทำการตรวจสอบโครงหลังคาและผ้าใบ จะต้องไม่มีการขาดวิ่น มีการผูกรัดมัดตึงแน่นหนาตลอดทั้งคัน ตรวจสอบเครื่องมือประจำรถจะต้องอยู่ครบประกอบไปด้วยพลั่วขวานอีเตอร์ ถัดมาให้ทำการตรวจสอบทางด้านท้ายรถจากด้านบนลงสู่ด้านล่างตรวจสอบตั้งแต่โครงหลังคาผ้าใบจะต้องไม่ชำรุดเสียหายไม่ฉีกขาดตรวจสอบบันได ต้องไม่คดงอผิดรูป กระบะท้าย ไม่คดงอผิดรูป ตรวจสอบโคมไฟหลัง จะต้องไม่แตกร้าว ตรวจสอบข้อต่อไฟข้อต่อไฟจะต้องไม่สกปรกข้อต่อลม สามารถใช้การได้ ตรวจสอบที่ขอพ่วงหลัง สามารถใช้การได้ ปลดสลัก ลองยกดู ตรวจสอบที่ข้อต่อลมไม่สกปรกไม่มีสิ่งอุดตัน โคมไฟหลังไม่ชำรุดเสียหาย เมื่อตรวจสอบทางด้านท้ายรถเรียบร้อยให้เดินอ้อมมาทางด้านขวาของตัวรถทำการตรวจสอบโครงหลังคาและผ้าใบอีกหนึ่งครั้ง การผูกรัดมัดตึง ตรวจสอบ เครื่องมือรากจูงของตัวรถจะต้องอยู่ ถังน้ำมันอะไหล่ ทำการตรวจสอบแม่ปั๊มเบรก ให้ทำการสำรวจที่บริเวณข้อต่อต่างๆจะต้องไม่มีการรั่วซึมของน้ำมัน ทำการสำรวจที่กระปุกน้ำมันเบรกให้ทำการสำรวจ ระดับของน้ำมัน จะต้องอยู่ระหว่างเส้นระดับต่ำสุด และเส้นระดับสูงสุด ตรวจสอบถังลม ถังลมทั้งสองลูกจะต้องไม่ผุกร่อน ให้ทำการตรวจสอบว่ามีน้ำอยู่ในระบบหรือไม่ ด้วยการดึงห่วงถ่ายน้ำ ดึงทางด้านข้าง ใช้ฝ่ามือรอง ถ้ามีน้ำอยู่ในระบบ จะพบน้ำอยู่ในฝ่ามือ ลำดับถัดมาคือการตรวจสอบภายในห้องเครื่องยนต์ จะต้องทำการยกตัวห้องพลขับขึ้น ใช้มือขวาดึงที่ตัวล็อก มือซ้ายดึงคันโยกลง จากนั้นใช้มือขวา ดึงที่ตัวล็อกอีกหนึ่งครั้ง แล้วดันขึ้น ให้ดันขึ้นจนแน่ใจว่า ตัวล็อก ล็อกเรียบร้อย แล้วทำการล็อกอีกหนึ่งครั้ง ภายใต้ห้องเครื่องให้ทำการตรวจสอบพัดลมหน้าเครื่อง ให้ตรวจสอบดูใบพัดจะต้องไม่มีการแตกร้าว สามารถใช้การได้ ตรวจสอบความหย่อนสายพานหน้าเครื่อง ใช้นิ้วมือทำการกดตรงกลางระหว่างสายพาน สายพานใหม่ ระยะการหย่อนจะอยู่ที่ สี่ถึงห้า มิลลิเมตร สายพานเก่าจะอยู่ที่ หกถึงเจ็ด มิลลิเมตร ถ้ากดลงไปแล้วเพราะว่าหย่อนเกิน เจ็ด มิลลิเมตร ให้ช่างทำการจัดปรับสายพานหน้าเครื่อง ถัดมาให้ทำการตรวจสอบภายในห้องเครื่อง โดยเฉพาะตามข้อยางต่างๆ บริเวณข้อต่อจะต้องไม่มีการรั่วซึม ตรวจดูให้ครบถ้วน ทำการตรวจสอบหม้อกรองอากาศ ตรวจสอบภายนอก หม้อกรองอากาศต้องไม่ชำรุด ไม่มีการแตกร้าว ทำการเปิดเพื่อทำการตรวจสอบไส้กรองอากาศ สามารถดึงออกมาได้เลย ตรวจสอบถ้าหากพบว่าไส้กรองสกปรก ให้ทำการเป่าทำความสะอาด ตรวจสอบน้ำมันเครื่อง โดยทำการดึงที่วัดน้ำมันเครื่อง ทำการเช็ดด้วยผ้าสะอาดหนึ่งครั้ง จากนั้นจึงทำการวัดระดับน้ำมันเครื่อง ดึงออกมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการวัดน้ำมันเครื่อง ระดับของน้ำมันเครื่อง ต้องอยู่จุดสองจุด ในแบบนี้ถือว่าสามารถใช้การได้ เมื่อทำการตรวจภายในห้องเครื่องเรียบร้อยจะทำการยกห้องพลขับลงเน้นย้ำให้ใช้มือซ้ายทำการประคองใช้มือขวาปลดล็อกแล้วค่อยๆนำห้องพลขับลงข้อเน้นย้ำสำหรับพลขับให้ทำการล็อกทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยระหว่างการขับขี่ ลำดับต่อไปคือการตรวจสอบภายในห้องพลขับให้ตรวจสอบและทำการปลดขอหนุนล้อต่างๆออกให้เรียบร้อยสำรวจสิ่งมีชีวิตภายใต้ท้องรถเมื่อสำรวจเรียบร้อยว่าไม่มีก็จะทำการสำรวจภายในห้องพลขับข้อเน้นย้ำสำหรับพลขับลำดับแรกเมื่อขึ้นมาบนรถ ให้ทำการคาดเข็มขัดนิรภัย จากนั้นให้ทำการตรวจสอบระยะฟรีของพวงมาลัยโดยปกติแล้วจะอยู่ที่หนึ่งนิ้วสามารถทำการโยกได้โดยที่ล้อไม่หมุน ทำการตรวจสอบระยะฟรีของคลัตช์จะอยู่ที่หนึ่งนิ้ว ระยะฟรีของแป้นเหยียบเบรกจะอยู่ที่หนึ่งนิ้ว การสตาร์ทเครื่องยนต์ให้แน่ใจว่าปลดเกียร์อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างและเน้นย้ำทุกครั้งที่ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์จะต้องเหยียบคลัตช์เน้นย้ำออกรถทุกครั้งให้ใช้แค่เกียร์หนึ่งเท่านั้น
พลาธิการอีกเตรียมทหารดุริยางค์ล้วนแพรวพราวเศร้าใจ เมื่อยามแยกเหล่า โอ้พวกเราจากกันแต่เพียงร่างกายสมัครสมานพรั่งพร้อมทั่วแดนไทย เหมือนสายใย พวกเราผูกพัน